สวัสดีวิรุ่นนิวล็อกปั่นสล็อตทั้งคืนนะผมวันนี้อยู่กับ โอ จี สล็อตเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะผมสล็อตย้อนนักปุ้นนะฮะอ้าววันนี้เราก็อยู่ในเกม เนโกะนำโชคนะผมหรือแมวเนโกะครับผมมาวันนี้เรามาที่ทุน หนึ่งพัน บาทนะจ๊ะ หนึ่งพัน บาทนะจ๊ะวันนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม bet กันก่อนเลยนะฮะ bet เท่าไหร่ดีวะ สิบบาทมันก็ได้ สามสิบหมุนก่อนเลย รัวด้วย ไปนางเหมียว อันนี้ก็เล่นตามเวลาของ โอ จี เหมือนเดิมครับผมไม่มีอะไรยากเลยฮะแค่เพียงท่านเล่นตามเวลาของ โอ จี สล็อตนะ ไม่มีอะไรมากก็กดปุ่มแล้วก็ใส่ราคา bet ที่เราต้องการไปเลยนะวัยรุ่น <coughs> จิบน้ำแป๊บผมจิบกาแฟ อ่าชื่น <coughs> ชื่นใจ ยัดไปอีกสิบหมุนดิ ใส่ bet ราคาได้ไม่เกินร้อยนะสำหรับช่วงเวลาแตกของ โอ จี อ่ะ บอกไว้ก่อน มาคูณอีก <coughs> scatter เข้าด้วยครับผม มา มาจ้าคุณหกคุณสิบ เงินรางวัลก้อนโตผมสองร้อยแปดสิบบาทนะฮะ อือหือ scatter เข้าน้อยเหลือเกิน เอ้ยไม่น้อยละมั้งได้อยู่ สองร้อยห้าสิบสองบาทผมเงินรางวัลก้อนโตมา ไปจ้า
So let me break, break, break it all down for you.
ไปจ้า
Taking that crown from you. So let me break, break, break it all down for you.
มาอีกสี่หมุนนะฮะตอนนี้ก็มาคูณยี่สิบกันไปแล้ว
Taking that crown from you. So let me break, break, break it all down for you.
ดื้อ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  มาเงินรางวัลรวมเท่าไหร่นะฮะเงินรางวัลรวมเท่าไหร่ จัดปุ๋ย เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนราคาเบ็ดกันดูนะ ยี่สิบบาท สามสิบบาทไปเลย ห้าสิบหมุน ลุยไปดิ
Everybody on the top got the same sound. Everything I'm about to drop, make a name now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. Yeah, I ain't never gonna be the same now. I'ma tear up this whole.
มาคูณหกไปครับผม
No, y'all don't really
ไหลมาอีกเออ
know, y'all don't really
คูณแปดครับผม มาวายต่ออีกโอ้โห แมวเต็มหน้าครับผมมาอีกพันสามร้อยแปดสิบบาทมา
Be a little cocky, that's
คิวไหลต่อเป็นวายนะฮะเคจะมาช่องสองหรือเปล่าแต่ได้เป็นวายก็ไหลต่อครับผม มาอีกสามร้อยหกสิบนะฮะ อือหือ
And I know that they
เงินรางวัล super mega สามพันสองร้อยแปดสิบสองบาทเล่นตามช่วงเวลาดีๆอย่างนี้นี่เองครับผม
three years and then you
โอ้ย มาอีกไหลไปอีกดิ
let me show you now what you've been missing.
เอาไปอีก วายมาต่อครับผมไหลเคให้ต่อฮะดูครับคิวจะมาช่องสามหรือเปล่าโอ้โหมีวายไหลต่อมาครับผม ทั้งซูชิทั้งคิวเลยฮะโอ้โหข้าวหน้าปลาแซลมอนนะผม โอ้โหวันนี้วายเขาแจกดีเหลือเกินนะครับผม
Make a name now.
ไปลุยต่อครับผม โอ้เจ็ดพันสามร้อยกว่าบาทนะครับผมโอ้โหเงินรางวัล super mega ฮะโอ้โหทุนเราหนึ่งพันบาทเท่านั้นนะ ไปครับผม ลุยต่อ
Really know, y'all don't really know. And when I rap,
ไงสุดหล่อ
like your girl's
ปูนมาพร้อมก่อยัง
getting smacked, shawty like a
เคโอ้ โห
like it when I'm all up in there. I'm finna win it like a
มาครับผมโอ้โหซูชิมาแล้วไปครับผมโอ้โหสามพันสามร้อยสี่สิบแปดบาท
These haters all get bit in the
ใช่เปล่าเนี่ยใช่หรือเปล่าเนี่ยโอ้โห
Y'all don't wanna play with a pro, not today. I'ma
ไปจ้า
M I A. You gon' be my bitch, be my pawn when I play. You gon' be my bitch, take a
แล้ว scatter นี่เงียบไปเลยเอ้า
fucking stage. You ain't never gonna get me.
ตัวเดียว อ่าเรียบร้อยครับผมเต็มเครื่องครับผมสี่ตัวฮะ
Everybody on the top got the same sound. Everything I'm about to drop, make a name now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. Yeah, I ain't never gonna be the same now.
ไปจ้า
This whole fucking game now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know.
หวานระแวง เจ็ดหมุนครับผมได้เท่าไหร่
Girls you take out for dinner, but all the bad girls you
ลืมครับผมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ โอ จี Slot สล็อตยอดนักตุนนะครับผม
much quicker. It's never too late to get
ไปคูณสิบ
Switching from good to bad, 'cause You're not a feel it inside, oh
มาผมซูชิแซลมอนหมาอีกครับผมคูณสิบสี่ไปแล้วตอนนี้ หมาคิวไป
Your body go. We'll take it now.
เยี่ยมจ้า
Just let your mind be free.
ครับผมสองพันหนึ่งร้อยสิบสองบาทนะ
All the good girls, they go to heaven, but the bad
พอเรารู้สึกว่า เออเบ็ดหมุนต่อไปแล้วราราคามันไม่ได้หรือว่ามันไม่ค่อยแต่งให้ให้เราเปลี่ยนเปลี่ยนเบ็ดนะ เพราะว่าแต่ละราคามันจะจ่ายแค่รอบสองรอบเองมั้งถ้าจำไม่ผิดอะ ไป อีกสองหมุน โหคูณยี่สิบมาแล้วผมพัดไหลต่อครับผมหมายพันแปดนะ ไปจ้า พันเก้าร้อยยี่สิบบาทเงินรางวัล super mega
All the good girls, they act like beginners. All the bad girls, they know that they're sinners. All the good girls
ไปครับผม
good kissers. All the
ท่านใดอยากได้กิจกรรมรับรางวัลเครดิตฟรีก็กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะจ๊ะ
down, let's keep going. I think that you
มา มา มา
and I think that all good girls just need coaching. So let me show you how, let's get on.
โอ้โห โอ้โห
Just let your body,
เอาลองอีกสิบรอบสิ ไม่ได้ก็จะเปลี่ยนราคานะจ๊ะ
just let your mind be free.
มา คิว อือหือ
The good girls, they go to heaven, but the bad girls, they get backstage.
ขึ้นหน่อย
Girls, they go to heaven, but the bad girls, they get
ลองไปดูกัน
All the good girls, they go to heaven, but the bad girls, they get
รูดมาฮะเนี่ย
All the good girls, they go to heaven, but the bad
โอ้โห รูด
All the good girls, they go to heaven, but the bad
ราคาน่าจะแตกไปแล้วนะราคานี้
All the good girls, they go to heaven, but the bad girls, they get backstage. All the good,
น่าจะแตกแล้วราคานี้เนี่ยลองดูอีกสิบหมุนดิ
but the bad girls, they oh the good,
โอ้โหไม่ใช่คิว
but the bad girls, they.
แปดสิบบาท มาสองร้อยสี่สิบได้น้อยนะสำหรับการเบ็ดห้าสิบเงี้ยผมว่าได้น้อยมาก เปลี่ยนราคาดีกว่า
You better watch what you're doing, 'cause I ain't gonna stop when I'm
<coughs> เปลี่ยนราคา
I'm headed to the top, I'ma do it. I'm headed to the top, I'ma prove it.
ไป
And baby girl, I like what you're doing. Your body's out of sight when you're moving. You look just like my type, so let's do it.
พันสองร้อยเก้าสิบหกบาทครับผม มา
And I could go all night, I'm sick of being
ไปจ้า
all right, I'm gonna be something.
เปิดมาคูณสอง
With every
ไหลต่อ
trust me, I'ma be the one.
หวายต่อครับผม อืม
Can't touch me.
คูณมาอีกเป็นคูณสี่
To find somebody like
ไหลต่ออ่าช่องสองเป็นวายด้วยครับผม
I bleed with every word coming. I would rather die than be
มา คิวช่องหนึ่ง
nothing. I'm the type of dude who will not remain nameless.
อือถ้าเกิดพัดช่องสามนี้แหลมเลยนะ
Greatness. I'm
ถ้าเกิดพัดมาช่องสามนี้แหลมโบ๊ะเลย
changes, 'cause I'm the type of dude that's
เงินรางวัลก้อนโตครับผมพันสองร้อยเก้าสิบหกบาท
dude that will always be ageless. I'm the type of dude that will always feel shameless. I'm the type of dude that
ไป
fucking heinous, 'cause I'm the type of dude that you know is fucking dangerous.
มา เออ แซลมอน แซลมอนย่าง คิว เอ เยี่ยม อืม ไหลต่อครับผม มาอีก เออ พี่แมวเรา พี่แมวเรา อยากได้เวลาช่วงดีๆอย่างนี้ก็ โอ จี สล็อตนะครับผม เงินรางวัลไม่กล้าครับผม สองพันสี่ร้อยสิบสอง บาทนะจ๊ะ มา
I'ma take it now, no
อ้าว scatter เข้า
me. I'ma stay loud in the face of the hate.
ไปจ้า
I'ma speak out, take the muzzle off my
มาดูกัน ได้เท่าไหร่
of my mouth, every word that will make me. Never had a doubt of the life that I'm making. Never had a doubt of the fight I'll be facing.
อืม
Never had a doubt of the nights I'll be aching. Life is all about having dreams that you're chasing. With me now, I'll leave your ass in the street.
หกสิบสอง
Now, I'll put your ass underneath ground.
เส
I'll bury you six feet deep now. And you better stay down.
อืม
Get the hell out of my way now.
เอาไปอีก เอา ไปอีก
It doesn't matter what you say now. I'm gonna take hold of fate now.
มาอีกพันหกแล้วครับผม
I'm the type of dude who will not
อ่ะเจ โอ้โห ไม่มีเจ
I'm the type of dude who is headed for great.
เงินรางวัลก้อนโตครับ สามพันหกร้อยเก้าสิบหก บาท เงินรางวัล super mega นะจ๊ะ
Type of dude that's becoming contagious. I'm the type of dude that will always be ageless. I'm the type of dude that will always feel shameless. I'm the type of dude that
อีกหนึ่งหมุน
heinous, 'cause I'm the type of dude that you know is fucking dangerous.
อือหือ อีกตัวเดียวก็ไม่มา มาโอ้โหหมื่นสี่ยโด มาผม อ่า หมื่นห้าครับผมเงินรางวัลรวมวันนี้ครับผม แต่อยากเปลี่ยนราคาอยากเปลี่ยนราคาอยากเปลี่ยนราคา เป็ดเก้าสิบบาท สามสิบหมุนไป เออเปิดมาหัวก็ดีแล้วคิวอีก เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมอย่างนี้ไหลโฟลแน่นอนนะผม
Always do it on my and the only thing
มาเงินรางวัลก้อนโตลงเงินรางวัล super mega
never give
ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทนะ
finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact.
มา
Never looking back,
เอ
keep myself
เอเต็มหน้าอย่างนี้โอ้โหวายมาต่ออีก
strong, always moving on.
ร้อยดิ
Feel I don't belong, tell my thoughts to move along.
เรียบร้อยครับผมเออสองพันหกร้อยสี่สิบหกบาท
No regrets, live with every breath. See my message start to spread, and I had so many dreams. Then you hit your teens, life ain't really what
ไปดอกนี้ครับผมพันแปด
always do it on my own, so I gotta get through
เงินรางวัล
And the
ก้อนโต
only is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it.
มา
Never listen to the no's, I just wanna keep
ไปต่อจ้า
put out all this art,
ไปต่อจ้า
medicine,
เปิดมาคูณสี่ครับผมสามร้อยหกสิบบาท
I'm just being genuine,
อืมโอ้โหนี่คูณเยอะเลยคูณหก
adrenaline, yeah, I do.
เคอีกเออ
Hope you let me.
วายไหลต่ออีก อืมเออคิวไปต่อครับผม อ้าว scatter เลยอีกหนึ่งตัวนะจ๊ะ scatter อือหือ scatter อีกตัวเดียวเท่านั้น พัดช่องแรกพัดช่องแรกพัดมาหน่อย โอ้โหพัดไม่มา พัดไม่มา เอ้ย scatter อีกหนึ่งตัว scatter อีกหนึ่งตัว
Want no fake,
มาแล้วครับผม scatter อือหือมาติดไว้ให้ไหลต่อด้วยครับผมอ้าว scatter ห้าตัวหรือเปล่าครับเนี่ย
If you want it back,
โอ้ scatter ห้าตัวครับผม bet เก้าสิบบาท
you can get it back, yeah, cause
มาสิบสองหมุนครับผม
I'll be number
โอ้แมวจงมาเยอะๆแมวจงมาเยอะๆจะได้คูณเยอะๆนะฮะ
just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah. Fatal.
มาจ้าเอ๋
Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I want, always do it
สิบหมุนเรา
so I
มาเปิดมาคูณสี่แล้ว
and the only thing I know is to love
เออไว้คูณหก
never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no.
โอ้เงินเลขโคตรสวยเลยเก้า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 
Yeah, I put out all this art, it's my only medicine.
แปดหมุนเรา
Everything I do, I'm just being genuine, yeah.
ไปคูณสิบครับผม
Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
มา คูณสิบสี่ครับผมดอกนี้สามพันมาเรียบร้อยครับผมเออเจมาอีกมีวายต่ออีกครับผม มาอีกเออ ไหลไหลอย่างนี้ไหลแล้ว ไหล
Oh yeah, I'm stable.
มาโอ้โหเงินรางวัล super mega หกพันแปดร้อยหกสิบเจ็ดบาทแล้วผม
Only a path, I'm lonely.
ไปจ้า โอ้ยคูณมาอีกคูณสิบแปด พัดมาเออเจช่องหนึ่งอืมไม่มี สามพันสองร้อยสี่สิบบาทนะครับผมเงินรางวัลเมกานะ
You don't wanna fuck with me,
มา
don't wanna test your luck with me, cause if you try to fuck with me,
สองหมุน
your body parts to a fucking
เหลือสองหมุนครับผมตอนนี้มาคูณยี่สิบแล้วนะ
Ostracized and
เฮ้ยหมุนสุดท้าย
everything I'm not alright, I'm lost
โอ้โหเอเวน
You better listen up closely, mostly I'm the one and only, bring it home slowly, hand your boy the
เงินรางวัลรวมครับผมหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยนะฮะ
Got him hating on me like Michael hates Toby.
พันสิบเก้าหมุนสุดท้ายเรา
The one Kenobi, force fed
ไปจ้า
by phonies, just wanna rule the world, call me Mister Steel Girl. Easy gave me the referral, now he's worried about a jail.
เอ
Yeah,
อ่าพัดมา
I've been here for a long time, started off online, finish off all time.
เอ
They can call me crazy cause I rap like I got rabies. I'm confident, not lazy, and I'm dominating lately. She want me like some pastries,
เงินรางวัลก้อนโตครับผม
ladies like I'm
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบหกบาท
You don't wanna fuck with me, don't wanna test your
ไปจ้า
with me, cause if you try to fuck with me, I'll take all your body parts to a fucking graveyard.
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
Six feet.
ปึ๊บ
Wanna fuck with me,
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
don't wanna test your luck with me,
ปึ๊บ ยังไงยังไง
cause if you try to fuck
ยังไง โอ้โหแมว
I'll take all your
แมวมากี่ตัวครับผม
fucking
โอ้โหเก้าพันครับผมโอ้โหเรียบร้อยเลยอย่างนี้
fading. Why am I still waiting?
โอ้โห
What are y'all debating? It's really irritating.
โอ้โหเก้าพันหกร้อยสิบสองบาท
Got him shaking, you won't ever find
นุ่ม นิ่มเลยบอกเลยตรงนี้
me, and you'll break him.
ท่านใดชอบใจนะผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับ โอ จี Slot ด้วยนะครับผม
Now the basement, no see.
ให้กับ โอ จี Slot ด้วยนะฮะ
Casserole, she makes me. I turn on the
ไปครับ เอมาเออ
you broke all sleep if you don't post this, and I won't be missed. Hell no, I'm pissed.
เงินรางวัลก้อนโตอีกเท่าไหร่ครับผม
This game worth shit.
เก้าพันสองร้อยสิบหก บาทนะจ๊ะ
Don't need nobody's help.
ไป
Do it all alone, I'ma do it by myself. All these lyrics I'm
มาอีกสองหมุนสุดท้ายเรา
every punch.
บีบอกลับก่อนแล้วจ้า
The hell better run, bitch, now with me.
มาคิวเออ
No, you don't wanna fuck with
มาอีก
Try to fuck with me,
อืม
I'll take all your body parts.
เออไหวโอ้โหดอกนี้มาเออสองพันหนึ่ง
Don't wanna test your luck.
ไหวไหลอีกครับผมเออหมื่นสี่มาโอ้โหแสนหนึ่งแล้วเว้ย
I'll take all
หืม
to a fucking graveyard.
มาครับผมมาครับผมอือหือเงินรางวัล super mega ครับผมสองหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดบาทนะวัยรุ่นบอกแล้วเล่นตามโอ้โหเล่นตามช่วงเวลามันก็ดีอย่างนี้เองโอ้โหบอกเลยบอกเลยอย่างนี้ อือหือเงินรางวัลก้อนโตเจ็ดหมื่นเก้า มาผม โอ้โห บวกกันนุ่มๆนิ่มๆอย่างนี้นะฮะอ๋ออย่าลืมเหมือนเดิมครับผมกดไลค์กด subscribe แล้วกดติดตามอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับผม ส่วนท่านใดอยากได้กิจกรรมเครดิตฟรีนะฮะกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผม ส่วนคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตาม โอ จี Slot ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ